ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกสปริงหรือแหนบนะฮะว่า สปริงเบอร์ไหนแหนบเบอร์ไหนเหมาะกับรถแบบไหนนะครับเราก็จะมาอธิบายเชิงลึกเกี่ยวกับ การเลือกเบอร์สปริงหรือแหนบเหล่านี้นะครับเนื่องจากสปริงหรือแหนบเนี่ยเราจะมีหลายเบอร์นะครับ อย่างสปริงนะฮะเราจะมีเบอร์ S A B C แล้วก็ D นะฮะแล้วต่อต่อท้ายด้วย อี เอ นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า รหัสต่างๆเหล่านี้นะฮะหมายถึงอะไรนะครับแหนบเราก็เช่นกันนะแหนบเราจะมีเบอร์ A B C D นะฮะแล้วก็ อี เอ เหมือนกันนะฮะเราจะไม่มีเบอร์ S นะฮะสำหรับแหนบนะครับในเรื่องของสปริงนะครับการเลือกสปริงแบบไหนเหมาะกับรถรุ่นไหนนะครับ อันดับแรกเลยคือสปริงเบอร์ S เบอร์ S เรานี่ก็จะเหมาะกับรถที่เป็น เปล่าๆรถ standard นะเป็นความสูง standard เราใช้รหัสไว้ S แต่ standard ในที่นี้ของเรานะจะไม่ได้เท่ากับ standard โรงงานเป๊ะนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราจะทำมาให้บวกบวกมากกว่า standard โรงงานประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลนะครับ standard เบอร์ S นะฮะจะไม่เหมาะสำหรับ รถที่ใส่พวกน้ำหนักเพิ่มเติมอย่างเช่นกันชนนะฮะหรือ winch เราจะเหมาะสำหรับรถเปล่านะครับมันจะมีความนุ่มนวลถ้าเราเลือกผิด feeling ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับสมมุติเราใส่กันชนใส่ winch ต่างๆแล้วเราไปเลือกสปริงเบอร์ S สปริงเบอร์ S เนี่ยมันจะเป็นค่า K ที่นิ่มสุดแล้วก็ความสูงจะเป็นความสูง standard ถ้าเราใส่บวกอุปกรณ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด การยุบตัวของรถยุบจนจนสุดนะครับแล้วก็เวลาขับขี่ feeling ค่า K มันจะไม่ได้นะครับถ้ารถที่เรามีน้ำหนักเราจะแนะนำให้เปลี่ยน A B C D แล้วแต่นะครับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นว่ามากน้อยแค่ไหนแต่ A B C D เนี่ยจะมีความสูงขึ้นสองนิ้วขึ้นไปนะครับจะไม่มีความสูง standard นะครับเป็นเป็นเบอร์ A นะครับจะเป็นเบอร์ที่ยกสองนิ้วขึ้นไปสมมุติเราอยากยกสองนิ้วเบอร์ A ผมก็จะเหมาะสำหรับรถที่ไม่มีอุปกรณ์แล้วจะได้ความสูงสองนิ้วนะฮะถ้าเรา ใส่อุปกรณ์กันชนเหล็กแล้วเราไปเลือกเบอร์ A มันก็จะเป็นเบอร์ที่นิ่มแต่สูงแต่พอใส่อุปกรณ์เข้าไปความสูงก็จะไม่ได้สองนิ้วมันก็จะนุ่มนะฮะมันก็จะความสูงก็จะต่ำลงนะฮะตามน้ำหนักที่เราเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถที่มีน้ำหนักใส่กันชนใส่วินเราก็ดูว่ากันชนยี่ห้อนั้นๆที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนถ้าน้ำหนักไม่มากนะครับเราก็เลือกเบอร์ B ได้แต่ความสูงก็จะได้สองนิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำหนักเยอะความสูงก็จะ drop ลงครับแล้วก็สปริงเบอร์ B และแหนบเบอร์ B นะครับมันก็จะเหมาะสำหรับรถที่มี กันชนมี winch นะฮะแล้วข้างหลังก็จะมีกันชนเหล็กด้านหลังมี roll bar นะฮะที่มีน้ำหนักมากหน่อยเอ่อเอาง่ายๆคือยกตัวอย่างนะครับอย่างสปริงเบอร์ A เนี่ยครับเราก็จะรับน้ำหนักได้ ศูนย์ถึงห้าสิบโลนะครับก็จะได้ความสูงที่สองนิ้วนะครับแล้วเบอร์ B น้ำหนักที่ห้าสิบถึงร้อยโลนะครับก็จะได้ความสูงที่สองนิ้วนะครับแต่ถ้าเกิด น้ำหนักไม่ถึงแล้วเราไปใส่เบอร์ B นะครับสมมุติน้ำหนักเราแค่ ไม่เกินห้าสิบโลนะครับไปใส่เบอร์ B ความสูงมันก็จะ มากกว่าสองนิ้วนิดหน่อยนะครับถ้าเราเลือกเบอร์เบอร์ไม่ตรงนะครับถ้าเลือกเบอร์อ่อนน้ำความสูงก็ไม่ถึงแต่ถ้าเลือกเบอร์แข็งความสูงก็จะเกินนะครับแล้วก็สำหรับสปริงเบอร์ B ก็จะมีความสูงที่ ห้าสิบถึงร้อย โลนะครับที่น้ำหนักในที่นี้หมายถึงน้ำหนักที่คงแช่ไว้กับรถนะครับไม่ใช่เราเอาน้ำหนักบรรทุกขนขึ้นขนลงอันนั้นเราไม่นับนะครับเราจะนับเฉพาะตัวที่ติดตั้งกับรถถาวรนะครับอันนี้เราจะเลือกตัวนี้ได้นะฮะเราเอามาคำนวณได้เรามีสปริงหลายเบอร์ค่า K ไอสปริงแต่ละเบอร์เนี่ยที่แตกต่างกันคือต่างกันตรงค่า K ของสปริงแล้วก็ diameter ของสปริงนะครับมันจะมีค่า K สูงกว่าคือแรงกดนะครับจะสูงกว่าแล้ว diameter สปริงก็จะโตกว่ากันเ, เบอร์ละมิลสองมิลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่แล้วแต่เบอร์ที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะสามารถเลือกได้ตามน้ำหนักที่เราเพิ่มขึ้นนะฮะเรามีให้เลือกหลายเบอร์แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น C หรือ D เนี่ยเราก็จะสำหรับรถที่มีน้ำหนักมากๆนะฮะยกตัวอย่างอย่างรถพวก camper เยอะๆนะครับมีเต็นท์มี camper มี awning อะไรครบเลยนะครับเราก็จะเลือกเบอร์ C หรือ D ไปถึงนู่นเลยนะครับอย่างรถพวกที่เราเจอหนักมากๆก็จะเป็นรถพวก motorhome นะฮะตอนนี้ที่กระแสกำลัง motorhome กำลังมาแรงเราก็จะมีสปริงหรือแหนบไว้รองรับนะครับอย่างด้านหลังเนี่ย motorhome เขาหนักมากเราก็จะมีเบอร์ D นะครับเบอร์ D เนี่ยไว้สำหรับรองรับน้ำหนักรถบางทีน้ำหนักถึงสามตันเลยนะครับเราก็จะเรียกเป็นพวก วี จี เอ็ม อัปเกรด วี จี เอ็ม นี่ก็คือพวกน้ำหนักเกิน สามถึงสี่ร้อย โล ห้าร้อย โลขึ้นไปแล้วเราจะเรียกเป็น วี จี เอ็ม อัปเกรดก็คือจะอัปเกรดช่วงล่างเป็นรองรับน้ำหนักที่มากขึ้นเยอะนะครับถ้าน้ำหนักที่ไม่ไม่ใช่แช่ไว้ถาวรเราไม่แนะนำให้ใช้เบอร์พวก D อะไรพวกนี้นะครับเพราะไม่งั้นวิ่งรถเปล่ามันจะวิ่งไม่ได้ขับไม่ได้แล้วรถมันจะสูงขึ้นไปนู่นเลยทะลุ สามสี่ นิ้วเลยนะครับนะฮะถ้าเราน้ำหนักไม่ถึงแล้วก็จะขับไม่ได้มันจะเด้งมากเพราะฉะนั้นรถที่มีน้ำหนักแช่คงที่เราก็จะเลือกเอ่อ A B C D แล้วแต่นะครับถ้าน้ำหนักอยู่ในเลนส์ที่เราต้องการที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันก็จะได้ความสูงสองนิ้วครับแหนบแต่ละเบอร์เราก็จะมีค่าน้ำหนัก ที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่น แหนบ A เราก็จะเหมาะสำหรับรถที่ไม่ไม่มีโหลดมากๆอย่างเช่นแหนบ A นี่ก็อยู่ประมาณสักห้าสิบถึงร้อยโลไม่เกินอย่างนี้เราใช้เป็นแหนบ A ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแหนบ B น้ำหนักอย่างน้อยต้องมีแปดสิบขึ้นไปนะที่คงแช่อยู่ในรถนะครับแปดสิบโลขึ้นไปจนถึงประมาณ สองถึงสามร้อย โลอะไรอย่างนี้ยังใช้แหนบ B ได้แต่ถ้าเกิดเป็นพวก C หรือ D อย่างน้อยต้องมีน้ำหนักยังประมาณ สี่ถึงห้าร้อย โลขึ้นไปนะครับที่ที่เอาติดแช่อยู่ในรถนะครับที่น้ำหนักบรรทุกสามตันอะไรอย่างนี้นะบรรทุกบรรทุกได้นะครับแต่ถ้ายิ่งบรรทุกหนักมากๆความสูงก็อาจจะไม่ถึงสองนิ้วนะครับมันก็จะ drop ความสูงลงนะฮะตามน้ำหนักคือแหนบเรารองรับได้อยู่แล้วนะครับแหนบเรามีแผ่นบรรทุกรองรับมันจะมีแผ่นนั่งแผ่นนั่งพอมันรับน้ำหนักสุดแผ่นนั่งมันก็จะลงมานอนบนแผ่นบรรทุกยังไงก็รับน้ำหนักได้ตามตามน้ำหนักที่ชัดซีคำนวณมารับได้นะครับเราก็รองรับได้อยู่แล้วสำหรับแหนบเรานะครับแล้วก็รถ คันไหนนะฮะที่อยากจะตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนสปริงหรือแหนบเบอร์อะไร เลือกไม่ถูกนะครับก็ให้คำนวณไปเลยครับว่าดูว่าน้ำหนักรถเราเนี่ยมีน้ำหนักที่ หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ศูนย์ถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าเราควรจะใช้เบอร์ไหนเราสามารถเลือกได้นะฮะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่บางคนเลือกนะฮะเลือก มารถเปล่าๆเลยแล้วเลือกเบอร์ที่เผื่อน้ำหนักไว้แล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะที่เจอปัญหาบ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่นู่นใส่นี่เสร็จแล้ว ก็ยังไม่มีโอกาสได้ใส่สักทีแล้วตอนหลังกลับเข้ามาบอกว่ามันแข็งรถมันแข็งนะฮะขับไม่ได้ก็อย่างที่บอกนะครับคือเลือกเผื่อไว้แต่ก็ยังไม่ได้ทำตามที่เผื่อไว้สักทีเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เอาณปัจจุบันดีกว่า นะฮะเอาปัจจุบันให้พอดีกับที่เราใช้งานส่วนเราจะไปเพิ่มเติมทีหลังเราค่อยๆเพิ่มเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเบอร์ตามที่รถณปัจจุบันที่เราใช้งานจะดีกว่าก็ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกอุปกรณ์ให้ตรงกับรถเราเลือกเบอร์ไหนนะฮะก็สามารถสอบถามได้ ทางทางเราหรือจะเป็นทางตัวแทนก็ได้นะเรามีชาร์ตหรือว่าลูกค้าบางคนจะดูในโซเชียลก็ได้นะครับเราก็จะมีเว็บไซต์ไว้รองรับเราเปิดเผยหมดนะครับข้อมูลสามารถเข้าไปเลือกได้ไปดูได้ว่าแต่ละเบอร์แตกต่างกันอย่างไรนะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ของ Iron Man นะครับลองศึกษาก่อนก่อนตัดสินใจได้ครับผม